แปดสิบสอง คือจำนวนครั้งที่มีการหลอกลวงทางโซเชียลมีเดียในประเทศไทยต่อวัน โดยจากรายงานภัยคุกคามความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้เชี่ยวชาญด้านการปกป้องข้อมูลแห่งหนึ่งระบุว่า ประเทศไทยติดอันดับที่ สิบเอ็ด ในภูมิภาคเอเชียที่มีการหลอกลวงทางโซเชียลมีเดีย
พี่ช่วงเนี้ยขายของเป็นไงกันบ้างอะ
โอ้ยเมื่อก่อนอะขายดีแต่ช่วงเนี้ยแย่
โอ้ยแล้วฝ้ายอะ
หนูอะเหรอ ก็พอถูๆไถๆไปอะพี่ แต่ว่าตอนเนี้ยมีแต่คนโกงเยอะอะ
โอ้โหพูดถึงเรื่องลูกค้าโกงนะพี่สามวันที่แล้วเจอมาสดๆร้อนๆเรานะตั้งหน้าตั้งตาตอบลูกค้าแบบโหอย่างไวส่งของก็อย่างไวเลยนะพอลูกค้าโอนตังปุ๊บพี่ก็เคลียร์สินค้ารีบส่งของในวันรุ่งขึ้นแล้ววันนั้นนะพี่ก็เช็คยอดเงินทำไมยอดเงินมันไม่ตรงกับสินค้าที่เราส่งไปแล้วรู้ไหมพี่ก็เลยมานั่งไล่ไล่ไล่ดูรู้ไหมเจออะไร สลิปปลอม
ฮะสลิปปลอม
ใช่
กรณีสลิปปลอมมีให้เห็นบ่อยมาก ดังนั้นต้องเช็คยอดโอนให้ละเอียด และอาจใช้เทคนิคกำหนดยอดโอนสินค้าแบบมีเศษสตางค์เพื่อให้ตรวจสอบได้ง่าย เช่น ออเดอร์ที่หนึ่ง ยอดโอนสินค้า ห้าร้อย บาท หนึ่ง สตางค์ ออเดอร์ที่สอง ยอดโอนสินค้า ห้าร้อย บาท สอง สตางค์
นี่ของคุณพี่อ่ะก็คล้ายๆของคุณน้องแหละแต่ของพี่น่ะเป็น เอส เอ็ม เอส ปลอมโอ้ยพี่นะเห็น เอส เอ็ม เอส ขึ้นมาพี่ก็รีบแพ็คของส่งรีบไงเพราะว่าสโลแกนของพี่อ่ะโอนปุ๊บส่งปั๊บใช่ไหมกลัวเสียเครดิตแต่สุดท้ายอะไรรู้ไหมนี่ เอส เอ็ม เอส ปลอม
หูย
เอส เอ็ม เอส ปลอมที่หลอกให้ตายใจว่ามีลูกค้าโอนเงินเข้ามาแล้ว มักเป็นเบอร์แปลก หรือแม้ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส จากเบอร์โทรศัพท์ของธนาคาร แต่ในความเป็นจริง ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีอื่น แล้วให้ธนาคารส่ง เอส เอ็ม เอส มาแจ้งผลการโอนเงินที่เบอร์ของพ่อค้าแม่ขาย ดังนั้น แม้ว่ามีการแจ้งผลการโอนเงินเข้ามา ต้องไม่เผลอไผล ตรวจสอบยอดเงินให้ดีกันด้วย
ทำไมเงินไม่เข้าอ่ะ ยังยังไม่หมดแค่นี้นะ เคสล่าสุดลูกค้าดีมากน่ารักคุยง่ายจ่ายเงินไวโอนเร็วผ่านไปสี่วันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมลูกค้าโทรมาโวยวายกับพี่บอกว่าสินค้ายังไม่ถึงถ้าไม่โอนเงินคืนให้นะเขาจะแจ้งตำรวจจับพี่อะเฮ้ยพี่กลัวเสียเครดิตพี่ก็รีบโอนเงินคืนให้อะสุดท้ายเป็นไงรู้ไหมเสียทั้งเงินเสียทั้งของอะ
การโกงที่เบสิกมากๆ คือการที่ลูกค้าอ้างว่าไม่ได้รับของทั้งที่ส่งไปแล้ว และขอให้ส่งของไปใหม่ หรือขอคืนเงิน ฉะนั้น พ่อค้าแม่ค้าควรส่งสินค้าในรูปแบบที่ตรวจสอบสถานะการจัดส่งได้ ซึ่งเช็คได้เลยว่าลูกค้ารับของไปแล้วหรือยัง
อ้าว มันส่งแล้วนี่ โอ๊ย โดนหลอกก็เหรอเนี่ย
โห นี่พี่ เดี๋ยวนี้การโกงมันหลากหลายรูปแบบจริงๆนะ นี่หนูเจออะไรรู้ไหมลูกค้าปลอม ลูกค้าปลอมนะเขาก็จะมีวิธีการสร้างเพจปลอมของเขาขึ้นมา โดยการที่เขาเนี่ยมาก๊อปรูปในเพจของหนูไปอยู่ที่เพจของเขา ทีนี้พอมีลูกค้าสนใจซึ่งตกเป็นเหยื่อไงพี่ เขาก็ให้ลูกค้าคนนั้นน่ะโอนเงินเข้ามาที่เลขที่บัญชีของหนู แล้วทีนี้ใครซวยล่ะ หนูก็ซวยสิ เพราะว่าเขาอ่ะก็ทักมาบอกหนูว่าเออเนี่ยได้มีการโอนเงินเข้ามาแล้วนะให้เรารีบส่งของไป หนูก็รีบส่งของไป แต่ลูกค้าที่ตกเป็นเหยื่อเขาก็ไปแจ้งความสิพี่ เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้รับของไง ไอ้ลูกค้าปลอมที่โกงไปนะ ได้ทั้งของไปฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเงิน หนูอะก็ซวย เพราะว่าเหยื่อนะก็ไปแจ้งความไง เพราะว่าส่งมาที่เลขที่บัญชีของหนูใช่ไหมอื้อหือซวยอะพี่ ดีนะที่หนูน่ะมีแชทหลักฐานการคุยไว้ ของพี่นะเจอสลิปปลอมของพี่เจอ เอส เอ็ม เอส ปลอมของหนูนะลูกค้าปลอม
หืมร้ายอ่ะ
กลโกงที่ซับซ้อนนี้ เริ่มจากลูกค้าปลอมได้นำรูปสินค้าของเราไปโพสต์ขาย และเมื่อมีเหยื่อสนใจ ลูกค้าปลอมจะทำทีว่าขายสินค้านั้นให้ แล้วให้เหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีของเรา จากนั้นลูกค้าปลอมจะมาบอกเราว่าโอนเงินค่าสินค้าให้แล้ว รู้ตัวอีกที เราก็ส่งสินค้าให้ลูกค้าปลอมไปแล้ว และเหยื่อที่โดนหลอกให้ซื้อของแต่ไม่ได้ของก็จะมาต่อว่าคิดว่าเราโกง
โกง ใครโกงอ่ะ
วิธีแก้เกมกลโกงการซื้อขายออนไลน์ด้วยการใช้บิลออนไลน์ เป็นอีกทางหนึ่งที่ทุกคนทำได้ ซึ่งบิลออนไลน์นี้จะช่วยรวมข้อมูลทุกอย่างไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดการสั่งซื้อ รายการสินค้า ธนาคารที่ต้องโอนเข้า ยอดรวมสินค้าที่ออเดอร์ และบิลนี้ยังทำหน้าที่เป็นแบบฟอร์มให้ลูกค้ากรอกข้อมูลการโอน ชื่อที่อยู่จัดส่ง ส่งกลับมาหาร้านค้า ช่วยให้ตรวจสอบได้ง่าย และเก็บเป็นหลักฐานทางเอกสารได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวนี้มีให้โหลดใช้งานได้ฟรีหลายแอปพลิเคชัน
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปนี้นะเราก็ต้องมาใช้บิลออนไลน์กันแล้วล่ะ
ใช่พี่แล้วเราก็ต้องเช็คยอดเงินกันดีๆด้วยนะ
เราต้องรอบคอบตรวจสอบสถานะการจัดส่งทุกครั้ง
ถูกต้องแล้วและต่อไปนี้นะพวกเราทุกคนก็เฮงเฮงปังปังค้าขายร่ำรวย
พูดถึงเฮงๆปังๆขายต่อจ้า
ไม่ได้เลยนะพี่อ่ะได้หรอกผมหนูเป็นไงบ้างอ่ะ
สวย
สวย